สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ดีถูกฟรีนะครับ ตามที่คุณวสินถามมาในกลุ่มนะครับ ถ้าเรามีฐานลูกค้าหลายคน แต่ฐานราคาไม่เหมือนกันจะให้มันกรอกราคาเองแล้วตัดสต็อกด้วย Invoice ตัวนี้ได้อย่างไรนะครับ ผมก็มีตอบไปแล้วว่าให้ทำตัวลูกของลูกค้าอีกตารางหนึ่งเก็บสินค้าราคาลูกค้าแต่ละรายไว้นะครับและใช้คำสั่ง DLookup เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตามที่สัญญาไว้ว่าอาทิตย์หน้าจบสอนแล้วจะทำให้ดูครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมออกแบบไว้แล้วก็คือมี invoice header นะครับ invoice header ก็มี invoice number date และ customer แล้วก็ invoice 2 เป็นตัวลูกนะครับ คือ line item ของ S001 มีขาย Pepsi Cola Fanta นะครับ S002 มีขาย Pepsi นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว support data หรือว่าตัว customer list ที่จะมาทำ drop down อันนี้นะครับ ส่วนตัว product อันนี้ก็เป็น product list ที่จะมาทำ drop down อันนี้ ถ้าผมไฮไลท์ทึบๆไว้ทางคอลัมน์แสดงว่าตัวนี้เป็น drop down นะครับทำมาจากไหนก็ดูตามสีเลยครับ อันนี้ทำมาจาก invoice อันนี้ทำมาจาก product อันนี้ทำมาจาก customer นะครับ แล้วก็ตัว customer เองครับ มีตัวลูกด้วยครับ ก็คือ C2 table โดยจะลิงก์กับสมศักดิ์เห็นไหมครับ สมศักดิ์ สมชาย สมใจไม่มีนะครับ แต่สมศักดิ์มีตัวลูก เพราะว่าสมศักดิ์เป็นผู้ซื้อรายใหญ่ครับ S002 สมศักดิ์เห็นไหมครับ S002 สั่งที100ลังเลยนะครับ เมื่อเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ก็จะมีการให้ราคาพิเศษโดยบันทึกไว้ต่างหากครับว่าถ้าเป็นของสมศักดิ์นะครับเป๊ปซี่ 9 บาท โคลา 5 บาท ในขณะที่ราคามาตรฐานเป๊ปซี่จะเป็น 10 บาท โคลาเป็น 7 บาท จะเห็นได้ว่าพอเป็นเป๊ปซี่ของสมศักดิ์ราคาจะไม่ใช่ราคามาตรฐานแล้วครับ ตัว 10 บาทจะกลายเป็น 9 บาท ถ้าสมศักดิ์มีซื้อโคลาด้วยนะครับ ก็ไม่ใช่ 7 บาท จะกลายเป็น 5 บาท ลักษณะนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเขียนโปรแกรมเราก็ตอนที่ใส่ Product ใน Invoice นะครับ เราจะเก็บ Customer กับ Product มาเป็น Criteria นะครับ เพื่อจะหาว่าลูกค้าเจ้านี้ Product ตัวนี้มีราคาพิเศษไหม ถ้ามีจะใช้ราคาพิเศษ ถ้าไม่มีก็จะใช้ตัว Standard Price มาใส่ช่องนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ ไปที่ Access นะครับ ปกติถ้าเป็นคน Access เราก็จะมีตัวไฟล์เปล่าอยู่แล้ว จะเขียนโปรแกรมเราก็ Copy เอาไฟล์เปล่าเข้ามาวางเลยครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อครับเป็น Invoice แล้วก็ with cut price ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เราก็จะได้ไฟล์เปล่าๆขึ้นมา ก็มาสร้าง table กันนะครับ Copy ตัวที่เราทำ Ctrl C กลับไปที่ Access Control V แล้วก็เขาบอกเอาหัวคอลัมน์มาไหมเราก็บอกว่า yes เอาหัวคอลัมน์มาด้วย import successfully นะครับ โอเค ตัวชีต1นะครับ paste มาจะเป็นชีต1เสมอ ผมก็แก้เป็น invoice table ชีต1เอามาจากตรงนี้ครับ ฉะนั้นเวลาเรา paste มาก็จะเป็นชีต1เสมอนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในนี้นะครับ จะเป็นชีต1หมด Copy นะครับจำไว้นะครับ invoice 2 table เราเอาหัวมาแต่ไม่ได้เอาชื่อ table มานะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็ invoice 2 tbl copy โอเคครับ เดี๋ยวผมไปทำต่อก็เอาที่เหลือมานะครับ ตอนนี้ผมเอาเข้ามาหมดทุก table แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ คลิกขวา Design View คลิกขวา Insert Row C2 ID ใส่ ID ให้กับทุก table นะครับ Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจ คลิกขวา Design View คลิกขวา Insert Row CID Auto Number แล้วก็ใส่กุญแจระวังนะครับ ชื่ออย่าซ้ำกัน คลิกขวา Design View โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ต่อให้หมดครับ ตอนนี้ผมก็ให้ ID หมดทุก table แล้วนะครับ PID Invoice ID Invoice 2 ID Cust ID แล้วก็ C2 ID ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ปิดทั้งหมดแล้วก็เซฟไปเรื่อยๆครับ yes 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 ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็กลับมาใหม่ครับ เริ่มตั้งแต่ table แรกมาทำ drop down กันนะครับ เข้า Design View เหมือนเดิม มาดูที่ Excel ครับ C2 คือตัวนี้มี drop down นะครับ ก็คือ C2 link drop down ทำมาจาก C name ของ customer table ตรงนี้ผมลืมนะครับตัว product นี้ก็ format painter product อันนี้ทำ drop down มาจากตัว product table นะครับ ตกไปนิดหนึ่งเซฟไว้ text 2 ตกไปนิดนึง กลับมาใหม่ครับ ตัว C2 link ทำมาจาก customer table นะครับ C2 product ทำมาจาก product table ที่ C2 link นะครับ ใน Access ตัว short text เปลี่ยนเป็น lookup wizard ครับ next ไปนะครับทำมาจาก customer table next ไป เอามาจาก customer name ครับ โยนมา select field นะฮะ customer name จะมาอยู่ใน drop down next ไปแล้วก็ sort ตาม customer name ครับ A B C D นะครับ แล้วก็ finish ไปครับ yes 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 นะครับ ตัว product ก็เหมือนกันครับ lookup wizard next ไป แล้วก็ทำมาจาก product table next ไป product name ครับ โยนมาฝั่ง select field นะครับ แล้วเวลา drop down ให้เลือกตาม product name เรียง A B C D ครับ next ครับ แล้วก็ finish ไป yes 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 นะครับ ก็จบครับ ตรงนี้กลายเป็น drop down นะครับ เมื่อกี้มันหายไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมจะเอาสมศักดิ์ใส่คืนมานะครับ product ก็คือ Pepsi กับ Cola นะฮะ ตามเดิมของเราก็คือคืนข้อมูลกลับนะครับ ตอนเราทำ drop down มันหายไปเพราะ drop down มันเก็บตัวเลขนะครับ ไม่ได้เก็บ text ตัว customer ครับ มาดูซิครับ มี drop down ไหม ไม่มีนะครับ customer ก็ไม่ได้ทำอะไร พอกลับมาที่ Access นะครับ Invoice 2 คลิกขวา Design View Invoice 2 มีตัว Invoice 2 link drop down มาจาก Invoice Table Invoice 2 Product ทำมาจาก Product Table ครับ กลับมา Invoice 2 link นะครับ เลือก Lookup Wizard Next ไปทำ drop down มาจากตัว Invoice Next ไปเลือก Invoice Number มาใส่ใน drop down นะครับ Next ไปแล้วก็ sort ตาม Invoice Number Next ไปแล้วก็ Finish ครับ เนี่ยตรงนี้มันบอกว่า data loss เห็นไหมครับ มันจะลบทิ้ง เพราะว่าเดิมทีมันเป็น short text พอทำ drop down มันเปลี่ยนเป็น number ครับฮะมันก็ลบหมด4 record มาดูตัว product นะครับทำให้ดูชัดๆ lookup wizard แล้วก็เลือก product table next ไป product name โยนข้ามมา select field next แล้วก็ตอน drop down ให้ sort ascending ตามชื่อ product next ไป ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกมันจะเปลี่ยนจาก short text เป็น number เพราะเรื่องจริงมัน hide key column ไว้ครับ ถ้าคลิกออกจะเห็นเป็น PID เห็นไหมครับ มันเก็บตัวเลข ID ไว้ไม่ได้เก็บ Pepsi Cola อย่างที่เราเห็นนะครับ มันเลยเปลี่ยนตัว data type เป็น number ทำให้ข้อมูลต้องถูกลบทิ้งครับ เพราะ number field ไม่อนุญาตให้เอา text ใส่นะครับ finish ไปก็ yes ไป yes ไปครับ ตรงนี้แหละที่มันจะลบทิ้ง4 record ส่วนตัว quantity อันนี้เป็นตัวเลขอยู่แล้ว มาดูกันนะครับ คลิกขวา data sheet view ก็เห็นว่าลิงก์หายหมดนะครับ ผมเอามาใส่คืนลิงก์โอเคครับ ปิดไปไปที่ invoice ต่อ คลิกขวา design view ครับ มาดูที่พิมพ์เขียวใหม่ invoice เรามี drop down คือตัว customer นะครับ ช่องเดียว ฉะนั้นเราก็มาที่ customer มาทำ lookup wizard ครับ next ไป เราก็เลือก drop down คือ customer table นะครับ เอา customer name มาใส่แล้วก็ next ไป แล้วก็ให้เรียงตาม customer name ครับใน drop down เห็นไหมครับ มันหายตัวเลขไว้ พอเดี๋ยวเราโอเค ตรงนี้ short text ก็จะเปลี่ยนเป็น number เหมือนเดิมครับ แล้วก็ลบข้อมูลออก โอเคครับ เรียบร้อย ผมกลับมาใส่คืนนะครับ ข้อมูลที่หายไป Product ครับตัวสุดท้ายไม่มี drop down นะครับ ก็เป็นอันจบเรื่องของ Table นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปสร้างฟอร์มนะครับ แต่ก่อนสร้างฟอร์มต้องไปสร้าง Query ก่อน เพราะว่าฟอร์มสร้างจาก Query ครับ ห้ามสร้างจาก Table นะครับ โอเค ผมเลือก C2 Table นะครับ Create Query Wizard แล้วก็โอเค แล้วก็โยนหมดนะครับ แล้วก็ next next ไป C2 Q นะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัวท้ายนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่า Query นี้ทำมาจาก C2 Table ครับ Finish แล้วก็ปิดไปครับ ถัดจากนั้น Customer Query Wizard โอเค โยนหมด แล้วก็ next next ไป ตรงนี้ก็เป็น Customer Q ครับ ปิดไป แล้วก็ทำที่เหลือทั้งหมด โอเคครับ ตอนนี้ผมสร้าง Query หมดทุก Table แล้วนะครับ จะเริ่มสร้างฟอร์มครับ อันนี้ Invoice ตัวแม่นะครับ Invoice 2 ตัวลูก ที่ Invoice Q ครับ Create Form Wizard โยนหมดนะครับ แล้วก็ตัวลูก Invoice 2 โยนหมด Next ไปก็จะเห็นสภาพแม่ลูกแสดง preview ให้ดูก่อนเลยนะครับ Next ไป Next ไป ตัวแม่ผมตั้งเป็น Invoice F ครับ ตัวลูกเป็น Invoice 2 SF นะครับ ยังคง maintain ชื่อของ Query อยู่นะครับ จะได้รู้ว่าฟอร์มนี้ทำมาจาก Query Invoice Q Invoice Q ทำมาจาก Table Invoice TBL Finish ไปครับ เราก็ได้ฟอร์มแม่ลูกแล้วนะครับ ผมขอปรับฟอนต์นิดนึง จิ้มตรงหัวมุมแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ 16 นะครับ ตรงนี้คลิกขวา Design View ครับ ผมจะไปเปลี่ยนฟอนต์อันนี้ ฟอนต์ที่ Table เปลี่ยนข้างหน้านะครับ ฟอนต์ที่ฟอร์มเปลี่ยนข้างในครับ เป็นฟอนต์ 16 โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ผมต้องการให้ราคานี้ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เมื่อผมเลือก Product ตัวนี้ พอเลือก Product ตัวนี้ปุ๊บ ผมต้องการให้ Product ตัวนี้ไปดึงราคา Standard Price จาก Product Table ครับ ก็คือเลือก Pepsi ได้ 10 เลือก Cola ได้ 7 นะครับ เอาขึ้นมาแสดง ก่อนอื่นเราต้องไปแก้ Query ของตัว Invoice 2 กันก่อนนะครับ เพราะเราต้องการเอาตัว Product Standard Price มาวางตรงนี้ครับ ทันทีที่เราเลือก Product เราต้องการ Copy Standard Price ของ Product มาไว้ช่อง Invoice 2 Price นะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นก็ปิดฟอร์มนี้ไปก่อน แล้วก็ปิด Table นี้ไปที่ Invoice 2 Query เห็นไหมครับ เราจะแก้ Invoice 2 Subform ซึ่งมันสร้างจาก Invoice 2 Query เราใช้ชื่อเดียวกันนะครับ ผมคลิกขวา Invoice 2 Query ครับ เข้า Design View ตรงนี้ก็ไปเอาตัว Product Table มาวางนะครับ แล้วก็กำหนดจอยครับ คลิกขวาจอยนะครับ เอาตัว Invoice 2 เป็นตัวตั้งนะครับ ลูกศรจะชี้ออกเสมอจากตัวที่อยู่ก่อน ถ้าชี้กลับตัวที่อยู่ก่อนคือผิดนะครับ ผมต้องการเอา P standard price ครับมาวางผมดับเบิลคลิกลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันต้องการให้มันคำนวณด้วยครับ เอา quantity คูณ price ออกมาเป็น amount เพื่อแสดงให้เราดูที่หน้าฟอร์มนะครับ ก็ก้ามปู invoice 2 qty คูณ invoice 2 price กดลูกศรลงนะครับ มันจะให้ชื่อตัวแปรมาเป็นหัวคอลัมน์หรือหัว field 1อันนะครับ เป็น expression 1 เราก็จะเปลี่ยนเป็น invoice 2 amount ครับ แล้วก็ปิดไป แล้วก็ save yes ตรง invoice form นะครับ คลิกขวา design view ตรง subform ครับ อันนี้คือ invoice 2 subform เราไปเพิ่มใน query แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเพิ่มที่ฟอร์มต่อที่ design menu add existing field standard price กับ invoice 2 amount ครับ ลากมาวางตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา form view ก็จะเห็นว่าตัว standard price กับ invoice 2 มาแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเรา drop down เลือก product ปุ๊บ มันก็จะ copy 10 อันนี้มาทับตรงนี้เลยครับ มาดูกันนะครับ คลิกขวา design view ตรง product คลิกขวา property ครับ แล้วก็ after update นะครับ เวลาเขาเลือกมันจะเป็น event after update ครับ 3 จุด code builder โอเค ตรงนี้ผมก็จะบอกว่ามีจุด invoice 2 price นะครับ พิมพ์แค่ p มันก็ขึ้นแล้วนะครับ มันจะบอกทุกอย่างที่อยู่ในตัวมัน เพราะเราเขียนโค้ดอยู่ที่นี่ เท่ากับ me จุดเราใช้ me ได้เพราะเรากำลังเขียนโค้ดอยู่ที่ตัวมันเองนะครับ จิ้มตรงนี้ก็จะเห็นเขียนโค้ดอยู่ที่นี่ จุด p standard price เห็นไหมครับ ฉะนั้นเมื่อเราเลือก product มันก็จะ copy จาก field นี้ p standard price ไปใส่ให้ใน invoice 2 price เลยครับ ปิดไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา form view ผมลองลบหมดนะครับ แล้วผมก็มาเลือก product Pepsi เห็นไหมครับ มัน copy จากนี้ให้แล้วครับ เราก็ใส่ 10 ขวด โอเค ตัวลิงก์ไม่ต้องใส่นะครับ มันใส่ให้เองโคล่าเห็นไหมครับ มันใส่ลิงก์ให้เองพอผมกดแท็บออกจากตรงนี้ มันก็จะ copy standard price มาใส่ให้ที่ invoice 2 price เลยครับ เห็นไหมครับ 7 บาทนะครับ 10 ขวด นี่ แล้วก็ให้ amount มา 70 บาท ถึงตรงนี้เราก็ซ่อน standard price ไปได้แล้วครับ hide เพราะไม่เกี่ยวอะไรกับ user นะครับ user ก็จะเห็นว่าเราเลือกแค่ Fanta 10 ขวด 8 บาท เห็นไหมครับ นี่ก็คือวิธีการดึง standard price จากตัว product มานะครับ คราวนี้step ต่อไปคือปัญหาที่ คุณวสินถามมาว่าแล้วจะราคาลูกค้ามาได้ยังไงกรณีถ้ามันมี ผมก็เลยจะไปสร้าง query ครับกดอันนี้ไปนะครับ ตัว query ผมจะรับชื่อลูกค้าจาก Invoice ไปเป็น Criteria นะครับ พร้อมกับรับ Product Criteria 2 อันนะครับ ชื่อลูกค้ากับ Product เพื่อจะล็อกหาว่าชื่อลูกค้านี้ Product นี้มีราคาพิเศษไหม ถ้ามีราคาพิเศษที่อยู่ใน Customer 2 นะครับ ก็จะก๊อปราคาพิเศษมาใส่ Invoice 2 Price เลย แต่ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิมครับ Product Standard Price เอามาใส่ Invoice 2 Price นะครับ ไปดูกันเลยครับที่ C2 Query คลิกขวา Design View นะครับ ตรง C2 Link จะเป็นชื่อลูกค้า C2 Product จะเป็นสินค้า ทั้งคู่เป็น Drop Down นะครับ อย่าลืมว่า Drop Down เก็บตัวเลข คลิกขวา Design View ครับ C2 Link คลิกขวาตรง Criteria นะครับ Build หรือ Browse Browse หาโปรแกรมเราครับ ฟอร์มที่เปิดอยู่ Load Form แล้วก็ Invoice F ตัวนี้มี Invoice Customer ครับ ดับเบิลคลิกให้มันพิมพ์ให้นะครับ แล้วก็โอเค เราพิมพ์เองก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผิด ตรง Product ก็เหมือนกันครับ เราก็คลิกขวานะครับ ก่อนดู Product มาดูก่อนครับว่ามันล็อกไหม คลิกขวา Data Sheet View ก็จะเห็นว่าไม่เจออะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆ สมชายไม่มีราคาพิเศษนะครับ ถ้าเราเลื่อนกระเถิบอันนี้มาสัก record หนึ่งจะเห็นว่าเป็นสมศักดิ์นะครับ คลิกขวา Design แล้วก็ Data Sheet View ก็จะเจอนะครับ เพราะว่าสมศักดิ์มีราคาพิเศษ แล้วนี่ก็คือเงื่อนไขที่เราทำตัว Query นี้ขึ้นมานะครับจะเห็นได้ว่าเราเจอสมศักดิ์2 Product ครับ เราต้องการ Product เดียวคือ Product ที่กำลังคีย์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยมาที่ตัว Product คลิกขวา Build แล้วก็ Access Form Load Form Invoice F แล้วก็ Invoice 2 SF ครับ ตัวนี้เราต้องการตัว Product นะครับ Invoice 2 Product Double Click ให้มันพิมพ์ให้เรานะครับ จะได้ไม่ผิด โอเค เป็น Criteria 2 ตัวครับ มาดูกันนะครับ คลิกขวา Datasheet View จะเห็นได้ว่ามันล็อกสมศักดิ์เป๊ปซี่ไว้ครับ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่บรรทัดนี้ครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่บรรทัดนี้สมศักดิ์เป๊ปซี่นะครับ พอเจอตรงนี้ปุ๊บเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะเขียนโค้ดมาเอาเลข 9 ไปใส่นะครับ ถ้ามันมี ถ้าไม่มีก็ไม่เอา ครับ ไปเขียนโค้ดกัน คลิกขวา Design View Yes นะครับ ที่เดิมครับที่ Product พอเราเลือก Product ปุ๊บ มันจะวิ่งไปดูนะครับ คลิกขวา Property เราเขียนไว้แล้วนะครับ Event after update ตอน copy standard price 3 จุดนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใส่ if กันละครับว่า if d lookup วงเล็บฟันหนูก้ามปูนะครับ DLookup หมายถึงจะวิ่งไปดูครับ วิ่งไปดูที่ C2Q ตรงนี้ครับ ไปดูตัว C2 cut price นะครับ C2 cut price แล้วก็ฟันหนูปิดนะครับก้ามปูปิดฟันหนูปิดคอมมาครับ ชื่อ field ก่อน แล้วก็ฟันหนูเปิดก้ามปู ตามด้วยชื่อ query ครับ C2Q ก้ามปู ฟันหนูปิดนะครับ ก็คือ C2Q ตัวนี้ C2 cut price ตัวนี้ DLookup นี่ก็จะได้ค่ามาครับ คราวนี้เราก็จะบอกว่า if is null นะครับ คือถ้าไม่ได้ค่านะถ้า lookup แล้วไม่ได้ค่าอะไรมานะครับ then ก็ copy standard price ไปใส่ If is null dlookup อ๋อเราต้องปิดวงเล็บนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ dlookup นะฮะเพราะ is null วงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็วงเล็บปิดไอ้วงเล็บนี้ของ undlookup นะครับ then ก็คือ copy standard price ไปเหมือนเดิมนะครับ else else ก็หมายถึงมันเจอครับ ถ้ามันเจอก็คือมีจุด invoice 2 price เท่ากับนะครับ ตัวนี้เลยครับ มัน error เพราะว่าเราพิมพ์ค้างไว้นะ ไม่ยอม copy ตัวนี้ไป ถ้าเจอก็ให้ไป lookup ตัวนี้มาใส่เลยครับ แล้วก็ end if จบนะครับ ปิดโค้ดไป ปิด query ไปก่อนนะครับ จะ lookup เปิดค้างไม่ได้เดี๋ยวไม่เจอ คลิกขวา from view นะครับ ตอนนี้ผมจะมาลบสมศักดิ์ออกครับ ลบสมศักดิ์ออก แล้วก็มา key product นะครับ โคลาปึ๊บมา price มันขึ้นแล้วเห็นไหมครับ 10 ขวด โคลามีไหมครับ สมศักดิ์ มีนะครับ 5 บาทเนาะโคลาราคาจริงของมันคือ 7 บาทเห็นไหมครับ เราได้มา 5 บาทก็คือเจอครับ เจอก็เลยใส่ 5 คราวนี้มาแฟนต้านะครับ แฟนต้าไม่มีนะครับ 10 ขวด แฟนต้าไม่เจอนะครับ ใน C2 ไม่มีแฟนต้าเห็นไหมครับ ก็เลยได้ราคาตัว Product โอเคนะครับ ตอนนี้ถ้าผมกลับมาสมชาย แล้วลองมาพิมพ์ตัว Pepsi ก็จะได้ 10 บาทเห็นไหมครับ ตามเดิมเพราะว่ามันไม่เจอ และนี่ก็จบเรื่องของการหาราคาเฉพาะของลูกค้าแต่ละรายนะครับ ฉะนั้นหลักการทำงานก็คือทุกลูกค้าที่มีราคาพิเศษนะครับ ก็ต้องมาใส่ใน C2
สำหรับใครที่สนใจเรียนเต็มๆแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ไม่เป็นจนเก่งนะครับ คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปดูรายละเอียดหลักสูตรพร้อมพรีวิวบางส่วนได้เลยนะครับ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้หรือ channel นี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เวลามีความรู้ใหม่ๆออกมา จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนครับ สวัสดีครับ